สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการห่อปกเทคคลีนพลาสติกอย่างง่ายๆกันนะคะ ค่ะ และเมื่อผู้ปกครองได้ซื้อสินค้าของทางบริษัทปกเทคแล้วนะคะ จะได้รับแพ็กเกจนี้นะคะ ซึ่งในแพ็กเกจนี้นะคะ จะมีใบเช็ครายการปกเทค ซึ่งก็คือใบนี้นะคะ และสินค้าของทางบริษัทปกเทค นี่ค่ะปกเทคคลีนพลาสติกค่ะ ซึ่งสามารถเช็ครายการได้นะคะ ตามใบเช็ครายการปกเทคนี้ค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มห่อนะคะ ขอแนะนำน้องอหมิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องอหมิงนะคะ วันนี้นะคะจะมาเรียนรู้วิธีการห่อปกเทคกับเราในวันนี้ค่ะ วันนี้น้องอหมิงอยากห่อเล่มไหนก่อนคะ
Start with English
หนังสือ Start with English ใช่ไหมคะ อย่างนั้นเดี๋ยวพี่นะคะจะสอนวิธีการห่อ โดยดูใบเช็คปกเทคนะคะ หนังสือ Start with English อยู่รายการไหนเอ่ย
รายการที่สอง
รายการที่สองต้องใช้ปก number อะไรคะ
สามสิบสี่
ใช้ปก number สามสิบสี่ น้องอาหมิงนะคะ ก็หยิบสินค้าของเรานะคะ Start with English ใช่ไหมคะวันนี้
ใช่เลย
ต้องใช้ปก number อะไรเอ่ย
สามสิบสี่
สามสิบสี่ อย่างนั้นวันนี้ช่วยพี่ดูหน่อยซิว่าปกเบอร์ สามสิบสี่ คืออันไหนเอ่ย
อยู่อันที่สอง
อ่ะ อันที่สองไหนหยิบออกมาค่ะ อย่างนั้นอาหมิงอยากเรียนวิธีการห่อด้วยใช่ไหมคะ ว่าห่อว่าห่อยังไง อ่า ห่อเป็นด้วยนะคะ อยากห่อเป็นใช่ไหมคะ อย่างนั้นพี่จะห่อวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์อยู่รายการที่ห้านะคะนำปก number ยี่สิบเจ็ด ปก number ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวอาหมิงทำตามที่พี่พี่สอนนะคะ ค่ะอาหมิงนะคะห่อด้านหน้าเลยค่ะ ห่อด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ กลับด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วห่อด้านหลังนะคะ เป็นปกเลื่อนนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ เลื่อนนะคะ เลื่อนเสร็จแล้ว พอห่อพอดีเสร็จแล้ว บีบค่ะ
ผมเสร็จแล้วครับของง่ายมากเลย
อาหมิงลองหยิบหนังสือขึ้นมาดมสิคะที่ห่อปกเสร็จแล้ว ลองดมกลิ่นนะคะ ดมกลิ่นนะคะ
จะมีกลิ่นเลยว่างเปล่า
ค่ะ สามารถพิสูจน์ปกเทคคลีนพลาสติกได้ด้วยการดมนะคะ เพราะว่าปกเทคคลีนพลาสติกเนี่ยจะไม่มีกลิ่นสารเคมีเมื่อสูดดมค่ะ เมื่อเทียบกับปกพลาสติกทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ จะมีกลิ่นสารเคมี ซึ่งสารตัวนั้นนะคะ คือสารไวนิลคลอไรด์เป็นสารก่อมะเร็งค่ะ สามารถหาซื้อสินค้าปกเทคคลีนพลาสติกได้ที่ shelf นี้นะคะ